ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านช่องทางไหนบ้าง วันนี้มีคำตอบ เดิมทีกรมส่งเสริมการเกษตรจะเปิดให้พี่น้องเกษตรกรขึ้นทะเบียนได้หนึ่งช่องทางก็คือ การเขียนแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียนเกษตรกร ทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามา มันมีสมาร์ทโฟน มี AI สื่อโซเชียลต่างๆ ที่พี่น้องสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรก็เลยปรับให้มีการขึ้นทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน farmbook อีกหนึ่งช่องทาง แล้วก็การขึ้นทะเบียนผ่านเว็บไซต์ e-form หรือทะเบียนเกษตรกรออนไลน์อีกหนึ่งช่องทาง รวมก็คือตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรเปิดให้พี่น้องเกษตรกรขึ้นทะเบียนได้ 3 ช่องทางก็คือ 1. ยื่นแบบคำร้อง 2. ขึ้นทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน farmbook และ 3 ขึ้นทะเบียนผ่านเว็บไซต์ e-form ซึ่งพี่น้องเกษตรกรสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะขึ้นทะเบียนในแบบไหน เราถนัดแบบไหน ถ้าใครสะดวกเขียน เราก็จะทำแบบคำร้อง แนบสำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน สำเนาใบนา อย่างที่ 2 ก็คือสำหรับเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน farmbook อันนี้ก็สะดวก อย่างที่ 3 ก็คือเว็บไซต์ ถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สามารถจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ต สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ ก็สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนผ่านเว็บไซต์ e-form ได้